มาดูข้อ 11 กันเลย They are holding clothes. พวกเขากำลังถือเสื้อผ้ากัน Hold แปลว่าถือนะคะ Clothes คือเสื้อผ้า พวกเขากำลังถือเสื้อผ้ากันอยู่ What will they probably do next? พวกเขาอาจจะทำอะไรกันต่อ พวกเขาน่าจะทำอะไรกันต่อนะคะ ถือเสื้อไว้ในมือ 1. Wash the dishes คือ ล้างจานนั่นเองเนาะ wash ล้าง dish จาน ล้างจานก็ต้องถือจานสิ ไม่ใช่ถือเสื้อผ้า 2. Do the laundry อันนี้เจอไปแล้ว do the laundry แปลว่าอะไรนะ นี่ข้อ 9ซักผ้านั่นเองนะคะ เพราะงั้นก็ตอบข้อ 2 เลยเนาะ พวกเขากำลังถือเสื้อผ้ากันอยู่ แสดงว่าก็น่าจะไปซักผ้ากันต่อนั่นเองเนาะ ส่วนข้อ 3 นี่ sweep the floor คืออะไร sweep กวาดนั่นเอง floor ก็พื้นเนาะ กวาดพื้น ถ้ากวาดพื้นก็ต้องถือไม้กวาดอะไรอย่างงี้สิ ข้อ 4 go to school ไปโรงเรียนไม่ใช่แล้ว หอบเสื้อผ้าไปโรงเรียนไม่ใช่แล้ว ต่อไปค่ะ ข้อ 12 He's sitting in bed at night. เขากำลังนั่งอยู่ที่เตียงเนาะตอนกลางคืน What will he probably do next? เขาน่าจะทำอะไรต่อไปคะ Eat breakfast ไหม กินมื้อเช้าป่ะลูก <laughs> นั่งอยู่ที่เตียงตอนกลางคืนกินมื้อเช้า อร่อยเลย ไม่น่าใช่ละ 2. Go to sleep ไปนอนเราไปเข้านอน ถูกต้อง ตอบข้อ 2 นี่แหละนะ คนเขานั่งอยู่ที่เตียงตอนกลางคืนจะทำอะไรต่อ ก็ต้องนอนสิ ถูกไหม อยู่ที่เตียงแล้วนะตอนกลางคืน ก็ต้องไปนอน มีใครตอบ play tennis ไหมคะ อยู่บนเตียงและตอนกลางคืน แล้วจะเล่นเทนนิสกันบนเตียงเนี่ยนะลูก แม่ฟาดพอดีนะ ไม่ได้ Wash the car ล้างรถ ล้างรถบนเตียงเนี่ยเหรอ โอ้เตียงเปียกไปหมดเลยเนี่ยเหรอ ไม่ได้นะลูกนะ ต่อไป หน้าถัดมาค่ะ 13 She is holding a feather duster. เธอกำลังถืออะไรคะ ไม้ปัดฝุ่นนะ feather duster แปลว่าไม้ปัดฝุ่น เธอกำลังถือไม้ปัดฝุ่นอยู่ What will she probably do next? เธอน่าจะทำอะไรต่อล่ะคะ ถือไม้ปัดฝุ่นก็ต้องไปปัดฝุ่นถูกไหม ก็ต้องตอบข้อ 3 เลยนะคะ Dust the furniture. Dust แปลว่าฝุ่น แต่ถ้าเป็นกริยานี้จะแปลว่าปัดฝุ่นนั่นเองนะ ปัดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะคะ มีใครตอบ mop the floor ไหม ถูพื้น ถ้าถูพื้นก็ต้องถือไม้ม็อบสิ มีใครตอบ go swimming ไหมคะลูก ถือไม้ปัดฝุ่นแล้วไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้เนาะ ต่อไป 14 He's carrying a bag of groceries อ่ะ carry แปลว่าแบกนะคะ มีใครชอบเล่นเกมแล้วเล่นสาย carry ไหม เขากำลังแบก bag ก็คือถุงเนาะ เขากำลังแบกถุง groceries คืออะไรคะ groceries คือของชำนั่นเองเนาะ ของชำก็คือพวกของที่เราซื้อจากร้านขายของชำมาใช่ป่ะ พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวสารอะไรอย่างงี้นะคะ หรือบางทีก็เป็นนอกจากของกินของใช้ก็ยังได้เนาะ แปรงสีฟันสบู่อะไรพวกนี้นะคะ พวกของที่เราใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันที่บ้านนะ ใช้กับหมายถึงอาหารก็ได้ ใช้กับของใช้ก็ได้เนาะ เขากำลังแบกถุงของชำนะคะ What will he probably do next? เขาน่าจะทำอะไรต่อ 1. Drive a car ขับรถเปล่า แบกถุงของชำมาแล้วไปขับรถ ไม่คือนะ ไม่น่าใช่นะคะ จะขับรถก็ต้องไปเอากุญแจรถมาสิ ถูกไหม 2. Put food away อ่ะ put away อยู่ด้วยกัน แปลว่าเก็บเข้าที่นะคะ Put food away คือเอาอาหารไปเก็บเข้าที่ ตอบข้อ2เนี่ยแหละนะคะ เขากำลังแบกถุงจากร้านขายของชำมา ก็น่าจะเอาของชำต่างๆที่ซื้อมาในถุงไปเก็บเข้าที่เนาะ ไปเก็บในตู้เย็น ไปเก็บในตู้กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอบข้อ2นี่แหละ Go bowling ไปเล่นโบลิ่งไปลูก แบกถุงร้านของชำมาแล้วไปเล่นโบลิ่งอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนแม่ว่า เอาอาหารไปเก็บเข้าที่ก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะ Play soccer ไปเล่นฟุตบอลอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะลูก นะ ข้าวของก็จุยกระจายหมดนะ ข้อ 15 ค่ะ They are setting the table พวกเขากำลังอะไรคะ จัดโต๊ะนั่นเองเนาะ เซตโต๊ะ พวกเขากำลังจัดโต๊ะ What will they probably do next? พวกเขาน่าจะทำอะไรต่อ Do homework จัดโต๊ะแล้วทำการบ้านนะคะ 2. Wash the dishes ล้างจานไหมจัดโต๊ะเสร็จแล้วไปล้างจาน 3. Eat dinner กินมื้อเย็น ตอบข้อ 3 เนี่ยแหละ คนเราจะจัดโต๊ะเพื่ออะไรล่ะ จัดโต๊ะเพื่อกินข้าวไง เนาะ จัดโต๊ะแบบเอาช้อนส้อมแก้วอะไรอย่างงี้มาวางเตรียมไว้บนโต๊ะอะไรอย่างงี้ ก็ต้องพร้อมที่จะกินข้าวเย็นนั่นเองนะคะ หรือกินข้าวเช้า กินข้าวกลางวัน กินข้าวอะไรสักอย่างใช่ปะ ไม่ยากต่อไปค่ะ 16 He has a book and pencil on the desk. เขามีหนังสือและดินสอบนโต๊ะเรียนนะคะ desk คือโต๊ะเรียนนะ หรือโต๊ะอะไรก็ได้ที่มีลิ้นชักอะเขาจะเรียกว่า desk นะคะ แต่ถ้าโต๊ะที่ไม่มีลิ้นชักนะคะใต้โต๊ะเป็นแบบเปล่าๆโล่งๆ อันนั้นจะเรียกว่า table นะถ้า desk ก็คือจะต้องเป็นโต๊ะที่มีลิ้นชักนะ เรียกง่ายๆเอาโต๊ะเรียนไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะโต๊ะเรียนส่วนใหญ่มีลิ้นชักข้างใต้ใช่ไหมเขามีหนังสือและดินสอนะคะบนโต๊ะเรียน What will he probably do? เขาน่าจะทำอะไรอ่ะ ทำการบ้านนั่นเอง งั้นตอบข้อ 4 เลยค่ะ do homework นั่นเองนะคะ มีใครตอบ go fishing ไหมไปเลยคะ ตกปลานะอันนี้ เอาหนังสือกับดินสอไปตกปลาอะไรไม่รู้ไม่ได้นะไม่ได้นะ ต่อไป 17 He has a bucket and a fishing rod in her hand. อ่ะ เธอมีอะไรคะ bucket คือถังนั่นเอง and a fishing rod แปลว่า คันเบ็ดค่ะ เธอมีถังและคันเบ็ดในมือ What will she probably do next? เธอน่าจะทำอะไรต่อไป โอ้โหมีคันเบ็ด เห็น fishing แบบนี้รู้เลยนะตอบอะไรใช่ไหม เห็น fishing ก็รู้แล้ว go fishing สิตอบข้อ 3 เลยนะคะ อันนี้จับ keyword มาตอบก็ได้เนาะถึงแม้เราไม่รู้ว่า fishing rod คืออะไร แต่เห็น fishing ก็รู้แล้วมันต้องน่าจะเกี่ยวอะไรสักอย่างกับตกปลาถูกไหมใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะเธอมีถังกับคันเบ็ดตกปลาในมือ ก็น่าจะต้องไปตกปลาต่อนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ 18 He has a ball in his hand at the bowling alley. เขามีลูกบอลในมือของเขานะคะ ตรงที่ช่องโยนโบลิ่งนะ bowling alley ช่องโยนโบ What will he probably do? เขาจะทำอะไรล่ะคะ มีลูกบอลอยู่ในมือ แถมอยู่ตรงช่องโยนโบ ก็ต้องเล่นโบลิ่งถูกปะตอบข้อ 3 เลยค่ะ go bowling จริงๆ เห็นแค่ bowling ตรงนี้ก็รู้แล้วต้องตอบนี่เลยใช่ไหม go bowling นะคะ มีลูกบอลในมือด้วยนะคะ เตรียมโยนโบลิ่งเต็มที่แล้วนะจะไป go fishing ตกปลาไม่ได้นะ 19 ค่ะ She's in the kitchen with plates and cups. เธออยู่ในห้องครัวนะคะ พร้อมกับอะไร จานและถ้วยนะ plates แปลว่าจาน ส่วน cups ก็แปลว่าถ้วยเนาะ ถ้วยกาแฟ ถ้วยชา อะไรอย่างนี้ What will she probably do? เธอน่าจะทำอะไรคะ อ้าวอยู่ในห้องครัว พร้อมกับจานและถ้วย ก็ต้อง wash the dishes ล้างจานนั่นเองเนาะ ยากไหมไม่ยากเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคำศัพท์ทั่วไปเนาะ กิจกรรมทั่วไปในชีวิตประจำวันใช่ไหมอันนี้ 20 แล้วค่ะ The boy is next to the pool. เด็กผู้ชายกำลังอยู่ข้างๆสระนะ next to แปลว่าข้างๆนะคะ pool ก็คือสระเนาะสระว่ายน้ำ What will he probably do next? เด็กผู้ชายอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำจะทำอะไรต่อล่ะ ก็ต้องไปว่ายน้ำสิ ตอบข้อ 1 เลยค่ะ go swimming ไปว่ายน้ำนะ อยู่ข้างๆสระว่ายน้ำคงไม่นั่งเล่นน่ะ น่าจะต้องลงไปว่ายน้ำแล้วล่ะ โอเค จบแล้วนะคะ 20 ข้อเนาะสำหรับแนวข้อสอบ unit ที่ 5 นั่นเอง ไม่ยากเนาะ แค่ต้องอาจจะต้องแบบรู้ศัพท์นิดนึงนะคะใครไม่รู้ก็จดคำศัพท์นั้นๆกันไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับแนวข้อสอบ unit ที่ 6 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย